สันติสุขเชิญพบกับคุณกันหาวงลาเจ้าพนักงานธุรการและคุณนิชการจันหอมผู้ช่วยเจ้าพนักงานการเงิน มาในชุดแฟชั่น
ในชุดแฟชั่นครับ สบายสบายนะครับ แสดงว่าพี่น้องอำเภอพานสนใจในเรื่องของการเดินแบบดูยังไม่ไม่ทิ้งไปไหนเลยอยู่กับเรานะครับอย่างเหนียวแน่น
ใช่ค่ะ ใช่ ยังอยู่กับเราที่หน้าเวทีนะคะ
อ่า ครับสุดยอดเลยครับ องค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุขนะครับ ครับและมาถึงคู่เดินแบบการกุศลหมายเลขยี่สิบสามครับ
พบกับองค์การบริหารส่วนตำบลหัวงมนะคะ คุณณทานพิชัยและคุณจูนิตามัคควานพนักงานจ้างเหมา มาในชุดชุดไทยค่ะ
ครับท่านนายกวินัยเครื่องชัยบอกว่าเอาจัดให้เต็มเลยเนี่ยจัดเต็มเลย
จัดเต็มเลยนะคะ
ครับบนเส้นทางอาจจะ ติดขัดในเรื่องของพรมนะฮะพรม อ่า
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลหัวงมก็อยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของอำเภอพานนะครับ เป็นตำบลที่มีคุณภาพอีกตำบลหนึ่งในเรื่องของการบริหารจัดการ กลับมาถึงคู่เดินแบบในคู่ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับ
จากองค์การบริหารส่วนตำบลทานตะวันพบกับคุณกฤษดานามยอมรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทานตะวันและคุณมณีรัตน์เทิมโรงสอบตทานตะวัน ในชุดพื้นเมืองค่ะ
ครับ โดยท่านนายกราเชนอาสานะครับให้ การสนับสนุนในการเดินแบบครั้งนี้นะครับ ครับแม่กำนันมณีรัตน์เทิมลง แล้วก็เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทานตะวันด้วยนะครับ กับท่านรองนายกกฤษดานามยอม ครับและมาถึงคู่เดินแบบลำดับหมายเลขยี่สิบห้าครับ
พบกับองค์การบริหารส่วนตำบลสันกลาง คุณรัชพลภูรีรักษ์ และคุณบุญยนุชกำบิน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสันกลาง ในชุดประจำเผ่าค่ะ
ชุดนี้จัดเต็มนะครับนี่จัดเต็มเลย น้ำหนักที่ใส่บนศีรษะของสุภาพสตรีพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยน้ำหนักเยอะเลยนะแล้วมีมูลค่าสูงด้วย
ค่ะ
นะครับ
สวยงามมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับมาถึงผู้เดินแบบคู่ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบหกครับ
จากเทศบาลตำบลสันมะเค็ดพบกับคุณอภิสราสุวรรณอาจและคุณ พลวัฒน์ตะมาแก้วนะคะในชุดไทยลื้อค่ะ
ครับในชุดไทยลื้อก็มีผ้าทอไทยลื้อที่ขึ้นชื่อครับ ทอด้วย ฝีมือของพี่น้องชาติพันธุ์ไทยลื้อนะครับ ครับเราจะได้เผยแพร่ไปยังทั่วโลกว่านี่แหละคือการเดินแบบการกุศล ของ งานข้าวใหม่ปลามันและมหกรรมของดีอำเภอพานนะครับ ครับและมาถึงคู่เดินแบบลำดับหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
หมายเลข ยี่สิบเจ็ด จากองค์การบริหารส่วนตำบลดอยงาม พบกับคุณสุพิษสมยาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยงาม และคุณสุรางสมยาราช คุณนายท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยงามในชุดพื้นเมืองค่ะ
ครับมาควงคู่กันเลยวันนี้ทั้งท่านนายกและคุณนายนะครับ ร่วมจิตกุศลในการเดินแบบการกุศลคราวครั้งนี้ ครับรับมอบ ช่อดอกไม้มาลัยน้ำใจ พวงมาลัยให้กับผู้เดินแบบครับเป็นกำลังใจให้ ครับและมาถึง ผู้เดินแบบลำดับหมายเลขที่ยี่สิบแปดครับ
จากตำบลสันติสุข พบกับคุณพิชยการตาทองกำนันตำบลสันติสุขและคุณมัทนานาคำสารวัตรกำนันตำบลสันติสุขในชุดไทยลื้อค่ะ
ครับบอกแล้วว่ามีกำนันคนเดียวที่เป็นสุภาพสตรีครับวันนี้มีจิตกุศลนะครับในการเดินแบบงานกุศลที่อำเภอพานของเราครับ
ค่ะเป็นกำนันที่สวยที่สุดของอำเภอพานเรานะคะ
ครับต้องขอขอบพระคุณพวงมาลัยและก็มาลัยน้ำใจที่ส่งมอบให้กับผู้เดินแบบครับ ครับและมาถึง คู่เดินแบบลำดับหมายเลขยี่สิบเก้าครับ
หมายเลขยี่สิบเก้าจากตำบลหัวงมนะคะขอเชิญพบกับคุณเรวัตคำมูลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าและคุณพันธิพาคำมูล ในชุดพื้นเมืองค่ะ
ครับ บ้านดงเจริญหมู่เก้า <laughs> ตำบลหัวงมนะครับนี่เป็นพ่อหลวงครับแม่หลวงอ่ะต่อไปครับ อ่านี่เป็นสิ่งที่จะจดจำไปอีกนานเลยนะครับเป็นภาพแห่งความประทับใจ โอ้ลูกบ้านช่วยส่งเสริมดีเนาะนะครับ
เป็นความอบอุ่นและประทับใจนะคะ
ครับ และมาถึงคู่เดินแบบลำดับที่สามสิบครับ
จากตำบลสันมะเค็ดนะคะ ขอเชิญพบกับคุณสยามสุระ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง และคุณกรวิกาเป้งตึง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบ มาในชุดไทยลื้อค่ะ
ครับทางเสื้อผ้าอาภรณ์รอยยิ้มส่งยิ้มให้กับท่านผู้ชมนะครับล้วนแล้วแต่สร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ในการเดินแบบการกุศลของแต่ละท่านนะครับแต่ละคู่เลย ครับในชุดนี้ปิดท้ายด้วยคู่เดินแบบหมายเลขสามสิบเอ็ดครับ
หมายเลข สามสิบเอ็ด จากตำบลทรายขาว พบกับคุณโชคบุญมีศรีคำสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง และคุณพิสมัยทาสุรินทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ทั้งคู่มาในชุดม้งไทยลาวค่ะ สำหรับตอนนี้มาลัยน้ำใจช่อดอกไม้นะคะ เตรียมพร้อมที่จะมอบให้กับผู้เดินแบบบนเวที ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับพวงมาลัยแล้วก็มาลัยน้ำใจครับเชิญครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นคู่สุดท้ายในชุดที่สามนะครับ เตรียมรับพวงมาลัยแล้วก็มาลัยน้ำใจจากบรรดากองเชียร์แล้วก็พี่เลี้ยงนะครับ โอ้สุดยอดเลย ครับแต่ละท่านนี่มาด้วยความมุ่งมั่นนะครับขึ้นข้างบนได้ครับเชิญครับ อ่าเดี๋ยวก็มีช่างภาพบันทึกภาพด้วย โอ้โหมาแล้วครับนี่ทีมงานเราเข้มแข็งอยู่แล้วทั้งคณะผู้บริหารนะครับทั้งท่านนายกรองนายก นะครับ